สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ พุทธประวัติคลิปนี้นะครับเสนอตอนการประสูติของพระพุทธเจ้า และการเกิดแสงสว่างเกิดแผ่นดินไหวครับ ในเรื่องการประสูติของพระพุทธเจ้า พระอานนท์ได้เล่าแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมา เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำเอามาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนอานนท์หญิงอื่นๆย่อมนั่งคลอดบ้าง นอนคลอดบ้าง ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์หาเป็นอย่างนั้นไม่ มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมยืนคลอดโพธิสัตว์ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ในการใดโพธิสัตว์ ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้นเทวดาทั้งหลาย ย่อมเข้ารับก่อน ส่วนมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเข้ารับต่อภายหลังดังนี้ ดูก่อนอานนท์ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ยังไม่ทันถึงแผ่นดิน เทพบุตรทั้งสี่ ย่อมรับเอามาวางตรงหน้าแห่งมารดา ทูลว่าแม่เจ้าจงพอพระทัยเถิด บุตรอันมีศักดาใหญ่ของแม่เจ้าเกิดแล้วดังนี้ ดูก่อนอานนท์ในการใดโพธิสัตว์ ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในการนั้นเป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือกไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือดไม่เปื้อนด้วยหนองไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดอย่างใด เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียว เหมือนอย่างว่าแก้วมณีที่วางอยู่บนผ้า เนื้อเกลี้ยงอันมาแต่แคว้นกาสี แก้วก็ไม่เปื้อนผ้า ผ้าก็ไม่เปื้อนแก้วเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่ามันเป็นของสะอาดหมดจดทั้งสองอย่าง ฉันใดก็ฉันนั้น ที่พระโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา เป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือกไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือดไม่เปื้อนด้วยหนองไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดอย่างใด เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดหมดจดมาทีเดียวดังนี้ ดูก่อนอานนท์ในการใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดาในการนั้นท่อธารแห่งน้ำสองท่อปรากฏจากอากาศเย็นท่อหนึ่งร้อนท่อหนึ่งอันเขาใช้ในกิจอันเนื่องด้วยน้ำแก่โพธิสัตว์และแก่มารดาดังนี้ ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้ เหยียบพื้นดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ มีพระพักตร์ทางทิศเหนือก้าวไปเจ็ดก้าว มีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ณเบื้องบน ย่อมเลี้ยวดูทิศทั้งหลาย และกล่าวอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลกเราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มีดังนี้ ส่วนการเกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการประสูติ พระอานนท์ได้เล่าแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนอานนท์ในการใดโพธิสัตว์ คลอดจากท้องแห่งมารดา ในการนั้นแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตริกะนรกอันโล่งโถงไม่มีอะไรปิดกั้นแต่มืดมนหาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณมิได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้นแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ในที่นั้น จะรู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้นพากันร้องว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ยผู้อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้นอกจากเราก็มีอยู่เหมือนกันดังนี้ และหมื่นโลกธาตุนี้ก็หวั่นไหวสั่นสะเทือนสะท้านแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลกเกินกว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้ข้อนี้ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ส่วนแผ่นดินไหวเนื่องด้วยการประสูติ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์เหตุปัจจัยที่ทำให้ปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวงมีอยู่8ประการ ดูก่อนอานนท์เมื่อใดโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ ออกจากท้องแห่งมารดา เมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะเทือนย่อมสั่นสะท้าน อานนท์นี้เป็นเหตุปัจจัยคำรบสี่ แห่งการปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง นี่คือการประสูติของพระพุทธเจ้าและการเกิดแสงสว่างเกิดแผ่นดินไหวครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพุทธประวัติ คลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ